การฆาตกรรมก็ตามแต่นะครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ผมเรียกเต็มๆก่อน
ค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงศ์ภูตระกูลประธานกรรมการสถาบันอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยรังสิตร่วมรายการกับผมสดๆนะฮะผ่านทางรายการครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุภโชคคุณปกามาศครับ
อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ครับเหตุการณ์ฆ่ายกครัว 8 ศพตามทฤษฎีอย่างนี้นะฮะมาจากความแค้นชัดเจนไหมฮะ
ครับสวัสดีครับ คือแน่นอนจากที่เรา ติดตามกันดูนะครับก็
ครับ
ทราบว่าคนร้ายเนี่ยหรือกลุ่มคนร้ายเนี่ย ดูแล้วเนี่ยน่าจะประสงค์ต่อชีวิตนะครับมากกว่าจะประสงค์ต่อทรัพย์
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็เชื่อว่าทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยคงจะทำงานกันอย่างหนัก นะครับ
แต่ก็มีข้อสังเกตนะคะว่าถ้าประสงค์ต่อชีวิตทำไมถึงใจเย็นมีการเจรจาอะไรกันอยู่หลายชั่วโมงค่ะถึงจะก่อเหตุ
ครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราอาจจะมาศึกษาในกรณีของคดีฆาตกรรมที่ผ่านๆมา คือบอกว่าปกติคนเราจะฆ่ากันได้เนี่ย มีเหตุปัจจัยอยู่ไม่กี่ประการนะครับประการแรกอาจจะเป็นเรื่องความขัดแย้งทางธุรกิจ
ค่ะ
ประการที่สองอาจจะเป็นเรื่องของความโกรธคนเราโกรธกันเนี่ยไม่รู้จักกันมาก่อนโกรธกันเจอหน้ากันเดินสวนกันไม่พอใจก็ฆ่ากันได้นะครับ
ค่ะ
ประการที่สามอาจจะเป็นเรื่องความเชื่อทางศาสนาเช่นการก่อการร้ายหรืออาชญากรรมแห่งความเกลียดชังพวกเฮทครามอะไรพวกนี้ไม่รู้จักกันมาก่อนก็ฆ่ากันได้นะครับประเด็นเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็น มูลเหตุจูงใจให้ฆ่ากันได้นะครับในกรณีที่เกิดขึ้นอันนี้มาดูได้ว่า
ค่ะ
ทำไมต้องใช้เวลาทิ้งช่วงนานขนาดนั้นแสดงว่าต้องมีอะไรมากกว่าการที่เราจะเขาคนร้ายเนี่ยจะเจตนาแค่ประสงค์ต่อชีวิตเท่านั้นเหมือนกับเป็นการเจรจาต่อรองนะครับ
ค่ะ
ครับ จะมีความแตกต่างกันไหมครับระหว่างคนร้ายเนี่ยนะฮะที่มาจากผู้ที่ผ่านการฝึกฝนกับคนที่มาจากการเป็นซุ้มมือปืนต่างกันไหมฮะ
จริงๆแล้วก็ต้องมาเรียนอย่างนี้นะครับถึงแม้ว่ามาจากซุ้มมือปืนก็ต้องมาดูอีกว่ามือปืนกลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยเคยก่อคดีเนี่ยมามากน้อยเพียงใดแล้วคดีที่เขาก่อเนี่ยคดีประเภทไหนใช่ไหมครับมีความชำนาญการใช้ปืนอะไรอย่างไร
ครับ
หรือว่าถ้าไม่ใช่มือปืนแล้วจะเป็นกลุ่มไหนแต่อย่างไรก็ตามที่ปรากฏเป็นข่าวแล้วเราทราบตรงกันก็คือมีพยานบุคคลผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวผู้ใหญ่บ้านท่านเองเนี่ยก็โดนยิงอยู่หลายนัดถูกไหมครับอันนี้เป็นอะไรที่บ่งบอกได้ว่าประสงค์ต่อชีวิตใครเป็นหลักนะครับแล้วก็พยานบุคคลที่รอดชีวิตเนี่ย ก็สะท้อนว่าอะไรสะท้อนว่าการสังหารจริงๆแล้วไม่ได้มุ่งหมายที่จะเจตนาที่จะ ฆ่าคนหลักๆที่เป็นพยานนะครับแต่หลักๆคือตัวผู้ใหญ่บ้านถูกไหมครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
พยานอาจจะสันนิษฐานได้ว่าหัวบุคคลเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นพยานให้กับทางการนั่นเองอาจจะต้องมีการฆ่านะครับ
ค่ะจากเหตุที่อาจารย์พูดนี่นะคะจะถามถึงว่าจากความแค้นส่วนตัวทำไมถึงจะต้องมาฆ่าคนอื่นด้วยอาจจะไปดักสังหารที่อื่นก็ได้สำหรับเจ้าตัวนะคะ
จริงๆแล้ววันนี้ก็สันนิษฐานได้หลายประการนะครับประการแรกก็คือว่า ช่วงระยะเวลาของการ ใช้ที่ในบ้านหลังนั้นเนี่ยหลายชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ
เหมือนมีการพูดคุยกับทางผู้ใหญ่บ้านท่านพอสมควรถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไม่แน่ใจว่ามีการพูดคุยระหว่างนั้นเนี่ยแล้วเหมือนกับทำร้ายคนในครอบครัวด้วยหรือเปล่าเพื่อจะเป็นการเจรจาต่อรองนะครับ
อืม
จนกระทั่งนำไปสู่การฆ่าทั้งหมดนะครับซึ่งเจตนาฆ่าทั้งหมดอะแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ยังโชคดีว่ามีพยานท่านรอดมานะครับ
ค่ะ ค่ะ จากเหตุการณ์หรือว่าคดีเก่าๆที่ผ่านมาส่วนใหญ่มันจะเกิดจากอะไรมันแค้นสุดๆเลยเหรอคะถึงต้องทำขนาดนี้ค่ะ
คือลักษณะพฤติการอย่างคดีที่เกิดขึ้นก็ต้องยอมรับนะครับว่าแต่ละคดีเนี่ยจะมี มูลเหตุมีสาเหตุของการเกิดคดีเนี่ยที่แตกต่างกัน
ค่ะ
แต่กรณีนี้เนี่ยถ้าเราเทียบเคียงกับกรณีการฆาตกรรมที่ผ่านมาในบ้านเราเนี่ย หลายศพอย่างเงี้ยก็เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
เช่นที่จังหวัดสงขลาสักปากรอมครับถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับมีการฆ่ายกครัว5 ศพ
ครับ
อันนั้นก็มูลเหตุจูงใจตรงที่คนร้ายประสงค์ต้องการได้เงินค่าจ้างแค่นั้นเองหรือว่าต้องการประสงค์ต่อเงินทรัพย์สินอะไรที่ต้องการจะเข้าไปเอาในบ้านนะครับหรือกรณีที่ น้องชายไม่พอใจคุณพ่อคุณแม่ที่คุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่าเหมือนคุณพ่อคุณแม่รักลูกลำเอียงก็ไปว่าจ้างมือปืนมาฆ่าคนในครอบครัวอะไรในนี้ซึ่งเป็นเหตุที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นในสังคมไทยบ้านเราก็เกิดขึ้นในสังคมไทย
อืม
หรือกรณี
ค่ะ
serial killer หรือฆาตกรรมต่อเนื่องแต่นั้นเนี่ยเป็นการฆ่าเป็นรายบุคคลแต่ฆ่าอย่างต่อเนื่องกันเป็นคนคนเดียวกัน
ครับ
ง่ายๆผู้กระทำความผิดเป็นคนเดียวกัน
อืม
ลักษณะพฤติการเหล่านี้เนี่ยก็จะแตกต่างกันในแต่ละมูลเหตุหรือปัจจัยนะครับ
อาจารย์เป็นอาจารย์ด้านอาชญาวิทยาด้วยเป็นตำรวจเก่าด้วยคดีนี้ดูแล้วมีความสลับซับซ้อนยากจะคลี่คลายไหมครับ
ก็ประการแรกก็ตามโรงเรียนตำรวจนะครับก็จะมีการเรียนการสอนกันอยู่เสมอว่า
ครับ
ทุกกรณีที่คนร้ายก่ออาชญากรรมหรือก่อเหตุอะไรก็ตามเนี่ยจะทิ้งร่องรอยพยานหลักฐานไว้เสมอไม่มากก็น้อย
ค่ะ
แต่อะไรก็ตามคดีนี้ก็ค่อนข้างจะถือว่ามีความยากตรงที่พยานหลักฐานบางอย่างที่มีความสำคัญเนี่ยเช่นพยานหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่เป็นตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยคนร้ายก็มีการ ยกออกไป นะครับหรือว่าอาวุธปืนที่ใช้ที่ปรากฏเป็นข่าวว่ามีการเก็บปลอกกระสุนปืนไปด้วยอะไรเงี้ยแสดงว่าคนร้ายก็น่าจะต้องเรียนรู้หรือมีการศึกษารูปแบบการทำงานของทางการมาพอสมควรอาจจะดูจากภาพยนตร์ก็ได้ใช่ไหม
อืม
ค่ะ
ครับว่าอาจจะนำไปสู่การ สืบสวนจับกุมได้แต่อย่างไรก็ตาม ก็ไม่ได้หมายความว่าตำรวจหรือเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะไม่ได้ใช้ความพยายามนะครับอย่างน้อยเนี่ยก็ยังมีพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์พยานบุคคลพยานแวดล้อมพยานอย่างอื่นที่จะมี มาดำเนินการในการเชื่อมโยงและนำไปสู่กระบวนการของ สืบสวนติดตามจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับซึ่งผมเชื่อว่าทางเจ้าที่เองตอนนี้คงไม่หลับไม่นอนกันหลายท่านนะ
ค่ะ ค่ะวิธีการในการเข้าไปที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านวรยุทธ์ท่านนี้นะคะเหมือนกับว่าเขามีการเตรียมการอย่างดีและหลายคนก็พุ่งเป้าไปว่ากลุ่มคนร้ายที่ดำเนินการน่าจะเป็นคนในเครื่องแบบอันนี้อาจารย์มองว่ายังไงคะ
จริงๆแล้ว สันนิษฐานเนี่ยเราสามารถสันนิษฐานไปได้หมดนะครับ
ค่ะ
ในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบไปเอาเครื่องแบบมาสวมใส่ทำตัวเหมือนเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้
ค่ะ
เป็นไปได้หมดข้อสันนิษฐานแต่อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่เองเนี่ยคงจะไม่ตัดในประเด็นเหล่านี้ทั้งหมดนะครับก็คงจะมาสืบสวนแล้วก็หาพยานหลักฐานเชื่อมโยงทั้งหมดซึ่งตรงนี้เนี่ยจะไม่ขออนุญาตลงรายละเอียดเพราะว่าจะกำลังอยู่ระหว่างการสืบสวนใช่ไหมครับอาจจะ
ค่ะ
ครับ
ส่งผลต่อรูปคดีและการสืบสวนติดตามจับกุมคนร้ายได้นะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณอาจารย์นะครับสำหรับเวลามาร่วมรายการสดกับข่าวภาคเที่ยงครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
พันตำรวจโทดร.กฤษณพงศ์ภูตระกูลประธานกรรมการสถาบันอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมของมหาวิทยาลัยรังสิตครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่ง